สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประกันโควิดและประกันสุขภาพกับซิมของ ais ซึ่งมีออกมาขายในช่วงนี้ไปหาซื้อเอานะจ๊ะไม่มีแจกเพราะไม่มีสปอนเซอร์เข้าใจไหม ซิม dtac มีสปอนเซอร์ก็เอามาแจกได้อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีแจกพี่นะเขาบอกว่าซิมขาวมีราคาเท่าไหร่1 บาทแต่เวลาจ่ายจริงๆอ่ะ24 บาทอ่านแล้วงงๆอยู่นะเธอจะช่างเถอะมันได้ประกันมาก็โอเคเราไม่ต้องไปซื้อไงเราซื้อแค่ซิมมาใช้งานแต่มันก็มีเงื่อนไขใช่ไหมเราต้องรู้เงื่อนไขก่อนนะไม่ใช่ว่าซื้อมาปั๊บปั๊บชับใช้แล้วมันจะได้ประกันไม่พี่ไม่เลย อันนี้มันมีเงื่อนไขเราก็ดูว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างเขาทำประกันกับอะไรคุ้มครองอะไรบ้างต้องรู้ไว้อย่างนึงด้วยนะความคุ้มครองเนี่ย คนเจ็บไม่ใช่คนตายไม่ได้เงินนะพี่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำการอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะอันนี้ต้องมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าก็สงสัยเหมือนกันละมาอันนี้เขาบอกว่าเติมเงิน20 บาทก็จะได้รับความคุ้มครองเนาะเขาบอกรับประกันคุ้มครองอะไรบ้างคุ้มครองโควิดนะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็คุ้มครองสูงสุด 50,000 บาทกับบริษัททิพยประกันภัยก็แล้วก็ฟรีประกันอุบัติเหตุคุ้มครอง 60,000 บาททิพยะเหมือนกันแล้วก็ได้ฟรีอินเทอร์เน็ตเต็ม speed 4 เมกะบิตไม่อั้น <coughs> แต่เดี๋ยวมีแต่ด้วยนะเดี๋ยวนะพี่ไม่ใช่โอ้ซื้อมาใช้แล้วมีความสุข no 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 เดี๋ยวดูให้จบก่อน แล้วก็เขาให้กดรับสิทธิ์ หลังจากเปิดเบอร์ขึ้นมาเนี่ยก็กดรับสิทธิ์ในการกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน5952สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก อันนี้คุณต้องซื้อเป็นซิมโดยเฉพาะนะไม่ใช่ว่าซื้อซิมอะไรก็ได้ต้องซื้อซิมชิคนี่อะไรเนี่ยซิมสุดคุ้มนะนึกว่าซิกสุดคุ้มซะอีก ซิมสุดคุ้มเอาไปซื้อได้ที่ไหนล่ะนี่ต้องไปอ่านต่อพี่เนี่ยมันมีรายละเอียดเดี๋ยวจะเอาลิงก์เนี่ยนะเอาไป ไว้ตรงคำอธิบายของคลิปอยากจะเห็นหน้าเว็บนี้ก็ไปกดดูเอาก็แล้วกันแล้วก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้อันนี้นี่เขาก็จะบอกว่าอะไรก็มีความคุ้มครองเสียชีวิตไม่ได้คุณไม่ได้ตังค์นะคนเสียนะคนข้างหลังได้โอเคไหมสูญเสียอวัยวะสายตา แล้วก็หรือทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุทั่วไป อุบัติเหตุขณะขับขี่หรือโดยสารรถ โดยสารจักรยานยนต์อะไรเงี้ยถูกฆาตกรรมหรือเราทำร้ายก็ให้นะ แล้วก็มีรักษา ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุแต่ละครั้งสูงสุด1 ครั้งต่อปีอ่านด้วยนะพี่ไม่ใช่แหมกี่ครั้งก็ได้หมดพี่ซิมราคานี้เนี่ยนะ พี่จะเอาประกันสักกี่ครั้งล่ะฮะแล้วก็มีชดเชยกรณีก็ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลก็1 ครั้งต่อปีนะนอนสูงสุดได้แค่10 วันต่อครั้ง ก็ได้แค่10 วันแหละมันมีครั้งเดียวต่อปีพี่จะพูดต่อครั้งทำไม แล้วก็ไปนอนได้ก็ได้วันละ500เนาะแล้วก็มีอะไรเนี่ยประกันถ้าตายก็60,000อะไรเงี้ยนะแล้วก็จะมีจากรถก็ได้30,000จากการฆาตกรรมก็ได้30,000เนาะแล้วก็อะไรเนี่ยอุบัติเหตุ ค่ารักษาอุบัติเหตุแต่ละครั้งก็ 5,000 เนี่ยอันนี้เป็นอุบัติเหตุเนาะกับทิพยะ แล้วก็ข้อตกลงรักษาข้อตกลงความคุ้มครองของโควิด เรามีอะไรบ้าง มีการเจ็บป่วยภาวะรุนแรงสาเหตุมาจากการติดเชื้อ แล้วก็การรักษาการติดเชื้อ ก็ต่อปี ให้เท่าไหร่ต่อปีให้ 5,000 ถ้าติดรุนแรงให้ 50,000 ติดรุนแรงนี่หมายถึงอะไรอ่ะตายบอ <laughs> ตายบอมันไม่เขียนนะโอเคก็นั่นแหละอยากรู้ต้องโทรไปถามไหมเนี่ย การเจ็บไข้ในภาวะ โคม่าหรือภาวะสมองตายนี่ก็เกือบตายแล้วนี่หว่า ประกันระบบ ประสาทล้มเหลวเจ็บปวดระยะสุดท้ายซึ่งรุนแรงแพร่ลงเหวไม่มีทางรักษาหายได้นี่มันถือว่าเกือบตายเลยนี่ หรือเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตก็จะได้ตังค์นะเพราะฉะนั้นคนข้างหลังได้คนที่ทำประกันไม่ได้ เราก็ต้องมากดดูเงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไข เนาะก็จะบอกว่าอะไรก็บอกว่ารับฟรีโบนัส15 บาท ใช้งานได้30 วันได้อินเทอร์เน็ตความเร็ว4เมกะบิตเนี่ย500เมกะไบต์ไม่พอใช้หรอกพี่แล้วก็ใช้ได้แค่วันเดียวแล้วถ้าหมด 500 เมกเกิดอะไรขึ้นวิ่ง 128K มันไม่อั้นตรงนี้มันไม่อั้นตรง 128K คือมันไม่กินตังหรอกภายใน1วันแต่เกินเมื่อไหร่ <laughs> โดนโอเคเปล่า ไปหาสโปรสมัครเอาเซ่นะแล้วก็สมัครโปรเซ่แล้วก็จะไปนั่นทำไมเล่า นะ ถ้าเกิดเกินจะคิดอะไรก็คิดเมกละบาทเมกละบาท โอ้ <coughs> โหนะนั่นแหละโอเค แล้วก็ กดรับประกันความคุ้มครองอุบัติเหตุก็เมื่อกี้นี้ที่ให้ไปใช่ไหม แล้วก็จากเดือนที่2เดือนที่12เนี่ยเขาจะประกันต่อเนื่องเมื่อคุณเติมเงินสะสม50 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ซิมนี้เนี่ยก็ควรจะหาโปรโมชั่นมาสมัครที่เช่นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตเมก1 2เมก4เมก10เมกอะไรของเขาอ่ะนะก็หามาสมัครซะมันจะได้ โอเคไหมนั่นแหละมาแล้วก็ลูกค้าไม่สามารถเปลี่ยนแพ็กเกจได้ ภายใน30 วันหลังจากเปิดซิม จะเปลี่ยนทำไมล่ะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกก็แค่สมัครโปรเสริมลงไปก็แค่นั้นแหละไม่ต้องเปลี่ยนโปรหลักโอเคไหมเปลี่ยนโปรหลักเดี๋ยว ความคุ้มครองหายไม่ควรเปลี่ยน ค่าโทรนาทีแรกบาทหนึ่ง วินาทีต่อไป1สตางค์ครับผม ก็ไม่ได้แพงอะไรแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะไม่ใช้อยู่แล้วโอเค สิทธิพิเศษนั้นก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ เงื่อนไขไปซื้อได้ที่ไหนนี่ เงื่อนไขการแลกซื้อซิมสุดคุ้มราคา1บาท เตรียมเงินไป24บาทนะพี่โอเคไหมมันเป็นแวตหรือไงก็ไม่รู้ช่างมันเถอะเขาเขียน24บาทไม่จะเขียน1บาทอะไรก็ตามแต่ต้องเติม20บาทไงไปซื้อได้ที่ Big C Mini Big C Family Mart Lotus Express นะมาพร้อมทำการเติมเงินทันทีร้านนั้นๆ20บาทโอเคแล้วก็อะไรเนี่ยมี Big C Big C Mini Big C เริ่มวันที่3เมษายนถึง30เมษายน ก็เหมือนกันมั้งพี่นั่นแหละอ่ะไม่มีปัญหาไอ้เรื่องหาซื้อของก็ไปหาเอาก็แล้วกันหรือจะมาซื้อเอาที่หน้าเว็บนี้ก็ได้เขามีให้คุณกดซื้อนะเงื่อนไขความคุ้มครองต้องดูไหม ผมว่าเงื่อนไขความคุ้มครองก็ไปดูเอาก็แล้วกันดีไหมมีนะ ต้อง อะไรอ่ะต้องกดรหัสภายใน15วันหลังจากเปิดซิมถ้าไม่กดก็ไม่ได้โอเคไหมอย่าลืมกดรหัส ต่างจากของ DTAC ไว้ต้องไปกรอกอะไรที่หน้าเว็บก็ไม่รู้วุ่นวายพอสมควร ก็ผู้รับประโยชน์ก็ต้องกรอกสิแล้วอันนี้เขาไม่ต้องกรอกเหรออันนี้ก็ไปคุยเองก็แล้วกันกับศูนย์บริการ ais ผมก็แปลกใจแล้วถ้าเกิดเราไปป่วยขึ้นมาจะไปเบิกมันจะเบิกยังไงเอาโทรศัพท์กับซิมมือถือไปเขาดูเหรอ ไม่รู้อันนี้ มันไม่เขียนน่ะเขาบอกว่าแรงงานต่างชาติก็ได้นะลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามอะไรก็ได้ด้วยนะเขากดคุณกดเขาให้อ่ะเขาให้นะรู้สึกดีแท็กก็ให้เขาให้เหมือนกันต่างประเทศนี่ก็ให้ ความคุ้มครอง ยังงงไม่หายแล้วเวลาจะเคลมยังไง <laughs> มันจะเคลมยังไงอันนี้เวลามีปัญหาอะไรต้องไปคุยกับ ais นะรู้สึกเขาไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าจะเคลมยังไงหรือผมอ่านไม่เจอก็ไม่รู้ช่างเถอะ อันนี้เราก็มาดูว่าจะกดซื้อยังไงข้างบนสุดเนี่ยตรงนี้เขาจะมีให้คุณกดซื้อได้เนี่ยกดเข้าไปแต่เวลากดซื้อแล้วเนี่ยเขาก็จะถามหารูปถ่าย บัตรประชาชนคุณอะไรเงี้ยอะไรของคุณอ่ะเนี่ยเขาจะบอกว่ามีอะไรเนี่ย24 บาทนะเนี่ยเพียง24 บาทคุ้มครองไวรัสอุบัติเหตุ ได้อินเทอร์เน็ตก็นะอย่าไปพูดเลยไม่พอโอเคไปสมัครโปรเถอะ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นรายละเอียดของซิมว่าจะคิดอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ยังไงโทรคิดเงินยังไง วิดีโอคอลคิดยังไง แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีให้คุณเลือกเบอร์ด้วยนะโรยลงมาเนี่ยมีสามารถเลือกเบอร์ได้ซึ่งเบอร์ก็ไม่ต้องไปหาแล้วเบอร์มงคลรูดดูจนหมดแล้วตาแฉะไม่มีสักเบอร์หนึ่ง <laughs> หรือว่าคนเขากดไปแล้วก็ไม่รู้ ก็มีให้คุณเลือกทั้งหมด182เบอร์ซึ่งถ้ามันใกล้หมดเดี๋ยวคงมีมาเติมนั่นแหละไปกดดูเอาก็แล้วกันก็สนุกดีอยากได้ก็กดลงไปนี่ไงกดจึ๊กลงไปเนาะเมื่อกดแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่านี่ตรวจสอบเลือกที่เลือกเบอร์ที่เลือกผลรวม26เนาะแล้วคุณก็กด ถัดไปต่อไปนี่แหละประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายกดย้อนกลับเพราะเราไม่ได้เอาจะซื้อทำไมก็ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ออกไปพบปะผู้คนอยู่แล้วโอกาสจะได้เจอก็ไม่ค่อยมีกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ไม่ซื้อแต่ละคนที่ น่าจะมีโอกาสหรือว่าซื้อไว้หน่อยก็มีประโยชน์จะได้ไหนก็จะซื้อซิม AIS อยู่แล้วก็ซื้อซิมนี้มันก็จะมีประโยชน์หนึ่ง มันถูกมันไม่ได้ซิมละ50 บาทใช่ไหมสองคุณก็ได้ประกันมาฟรีๆไม่ได้เสียหายอะไรนี่หว่าใช่ไหมแล้วไหนๆก็จะสมัครโปรอยู่แล้วก็มาซื้อซิมนี้ก็โอเคนะซิมอื่นมันจะขายออกไหมเนี่ยมาซื้อซิม ถ้าคนมาซื้อแต่ซิมนี้ก็ไม่ได้ก็รู้กันแล้วแต่ตามใจเนาะเนี่ยแล้วแต่คนชอบกันนี้ก็มาฝากกันถ้าเกิดบางคนเขาอยากจะ ซื้อซิม AIS แล้วก็จะสมัครโปร AIS อยู่แล้วก็ซื้อซิมนี้คุณก็ได้2เด้งไงอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่คุณควรจะคิดก็มันก็ได้มาก็ดีก็มีประโยชน์เผื่อไว้เท่านั้นเองไม่ได้อยากจะเกิดอุบัติเหตุไม่ได้อยากจะเป็นโควิดแต่ว่า มีไว้อุ่นใจแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเขามีน้องอุ่นใจก็ตรงชื่อเขาเลยเว้ยประมาณนี้แหละก็เอามาฝากกันเดี๋ยวจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ตรงคำอธิบายของคลิปก็ไปกดดูแล้วกันหน้าเว็บนี้เป็นยังไงไม่อ่านรายละเอียดเอาสงสัยอะไรไม่ต้องถามผมมากนักไม่รู้เอามาให้ดูเฉยๆอ่านได้พอฟังพอเป็นสังเขป ส่วนจะเคลมยังไงเป็นที่สงสัยในใจผมเหมือนกันก็อยากรู้ต้องถาม 1175 ศูนย์บริการ AIS เอานะจ๊ะแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ